เอ้า ปิดเสียงว่ะ ไปปิดเสียงตอนใดเลยโอ้โหอู้จัดเมินปิดเสียงนั่นนะ โอ้ อ้าวนึกว่าเจ๊ปิดเสียง เอ้า ปิดตอนใดบ่ฮู้ดิ หาอะไรเนี่ย ฝาปิดอยู่ตรงนั้นไง นี่ไง ฝาปิด ปูผัดใช่ เขาห้ามพูดเสียง ใช่ ลุงทำ ตัวใหญ่ดิ ซื้อซื้อมาสองโลครึ่ง ห้าร้อยห้าสิบตกโลสองร้อยยี่สิบบาท อุ้ยหอมก็ล้ำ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 ว่ะ น้องหนูเล่นบอกว่าล้ำ <coughs> เอ้ย หนูแล่น <laughs> มาดามไม่ได้แล้ว เข้ากำลังซุกดิ ควันออกจุ้งจุ้งดิเข้า
นมแข็ง
มาดามมาดาม
น้ำแข็ง
ไอ้เจนเอานมมาไปใส่ฟองปิดไว้เฮียจมอยู่นี่เป็นน้ำแข็งเนี่ย ปรุงเรียบร้อย แกงเขียวหวานด้วยเด้หนูแหล่น มีแกงเขียวหวานด้วยเด้ ไปไหนล่ะเฮีย ขยับมาใกล้ๆ นี่นึ่งข้าวหลังบ้าน นึ่งข้าวเหนียวหนูแหล่น นึ่งข้าวเหนียว